ครับแคปลงกันนะครับสองสี่สาม
ขออนุญาตบาปคำ
สอง
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าที่
สี่ สาม
กราบปู่ชีปะขาว แต่แม่ครูได้มาเห็นวัดว่าอารามว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างบ่
เลข ธูป
เอาจิต
วัดแก้วสว่าง
บัดนี้ลูกหลานขออนุญาตบาปคำเด้อปู่เด้อบ่ได้มา ลบล้ำกำไก่ขออนุญาตสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ คันผู้ขามีบุญสิได้มาฮอดเฮ็ดฮอดสร้างค่ะ เฮ็ดที่ลูกหลานเด้อขออนุญาตเป็นจ้า
ครับสาธุสาธุไปนำกันครับถือว่าเป็นบุญของโลกของหลานนะครับเนาะอ่าครับผม ครับอันนี้เป็นเลขธูปนะครับเด้อ เห็นบ่
เอชราทราบราชชินิโททราอชินิโททราบราชชินิโทเอชบังจาอรชาชินิโทชินิชัมบาอัทราสิทิโรโทบาช เอชบังโทอบรังชินิโทอรชิเรชัง โอชาโทพระชังชินิโทปราชาชินิทาบาชิริโทอัจนิทาเททาชินิโทขบังชินิเชเอเลโทมา
โอเคโอเค
เอชมังเชเอโรชาชินิโทปราชนังชี อิชราภูอิชิตราชินิโทบราอัชเนเทโทอัตบัมเทชินิโทบรังเท เอทราเทอาชาโชชิโนโทบราเช เอทราชาชิตราบราชินิเท เอทราโปรจิตาโทมังโทอัตมาชินิสิโทชินิเท เออ มากก
มาก่อนหมดเนาะแกงขันดอกไม้กับว่าท่าน มาบัด เออ อันนี้มาแต่งขันนิมนต์ปู่ตาเมื่อตะกี้ว่าแต่
เจ้าของปากกาครับ
เออแต่งขันนิมนต์องค์ปู่ชีพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตา
ปากกาแดงเอาสิ
เออแต่ว่าอกเจ้าหน้าคุณมาก่อนเนาะอืมเออแกงให้มันถือได้เหียอืม เออนิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาวขออนุญาตไหว้คำเก่าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์ วันนี้ไม่ใช่วันทิ้งวันนี้เป็นวันโกนแต่พรุ่งนี้เป็นวันพระเนาะ
ครับปู่
เออลูกร้านได้มากราบสักการะกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์ณสถานที่วัดแก้วสว่างเห็นบ่วัดแก้วสว่างพอมาเบิ่งแต่มือว่าน มากับองค์เจ้านางมากับองค์แม่ครู ด้วยบุญบารมีเก่าและบารมีใหม่ได้สะสมทางบุญมาถึงเวลาต้องได้มาค่ะถึงเวลาต้องได้มาร่วมค่ะทางวัดว่าอารามเออทางพุทธศาสนาของเราเนาะเนาะเออบุญร้ายใช้ง่าบุญร้ายใช้กวางแม่ครูไม่รู้มาก่อนแต่องค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาวถึงเวลาก็ให้มาบรรจบพบเจอกัน เออถึงไหนบ่หูก่อนดอก แม่งบ่เหี่ยอืมยิ้มกันยังบ่รู้เด้อยิ้มน่ะ
ครับปู่
เออยิ้มก็ไม่รู้ว่าแม่ครูมาอะไรเนาะ เออแต่ทีนี้พ่อมาให้ดูเออคือการดูงานวางงานจะช่าง เออองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าณสถานที่แห่งนี้มีองค์ปู่ใหญ่ของเฮาเด้อลูกเด้อใหญ่มาถึงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ วังบาดาลเมืองบาดาลเก่าเด้อ เออวังใหญ่ขององค์ปู่ท่านอืมสาขาย่อยกับมือร้ายหม่องร้ายคือแต่สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ใหญ่ เออนำทีมด้วยองค์ปู่ตาบารมีก็เลยเกิด จะได้พาลูกหลานมารวมคือรวมทางองค์ปู่อนันตะผู้ยิ่งใหญ่เนาะคงเข้าใจเนาะ
สาธุสาธุปู่
อยากเคยอยากถางดูอีพอคือจังไดจังถึงมือโขกมือราบมือโขกมืองานเงินหลายล้านพันล้านคนลืมบ่ยาก ถ้าอยากสร้างจริงๆให้อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ว่าลูกหลานจะมาร่วมสร้าง องค์ปู่อนันตะ นั่นแหละฉายาสิบเก้าฉายาสิบเก้าเด้อฉายาสิบเก้านะลูกนะ
สายาสิบเก้าติปู่สาธุสาธุปู่
เออเท่านี้ละอืมถึงเวลาอันใดก็ตามถึงเวลาก็ต้องได้ทำถ้าบ่อยากคิด มันก็ได้คิดคือเก่า
อัน YouTube นี่เด้ปู่
หืม
อันอัน YouTube นี่เด้ครับ
อยู่ในทูบบ่
ครับ
มันมีหลายรางวัลเลยยิม
ครับปู่
อันนี้ปู่ตาเป็นคนบอกเองสิบเก้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
บ่มีครับ สาธุสาธุปู่
อืมมันเป็นแค่อย่างเงี้ย เออปู่ตามานี่มีคนหูจักมือเจ้าคือเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องคนเปิดทางให้ ให้นำพาองค์แม่ครูได้มา ได้มาร่วมข้างร่วมเพชรนี่ละอืมมันร่วมพลังเป็นเรื่องเดียวมันค่อยจะสร้างสำเร็จเข้าใจไหมลูกหลานเนาะ
เข้าใจครับ
เออบ่ได้มาลุกดูอีหยังหรอกแม่ครู่ก็จุดประสงค์ก็คืออยากสร้างอืมถึงเวลาพอกะได้นำร่างอืมร่างผ่านองค์ปู่ชื่อพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตาเนาะเออผู้รักสงรักษาร่างกับองค์ปู่ชื่อพระขาวนั่นแหละอืมข้างเจ้าสั่งกับพ่อได้มานางบอกแว่แว่อยู่นี่แหละเนาะ
ครับปู่
เออเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องเพิ่งหูจักพอเมื่อไหร่กูเนี่ยอืมเป็นยังคือว่าหูจักปู่ตาชุดรอ <laughs> เออปู่ตาชุดรอเนาะอืมมันก็เป็นแค่อย่างนี้เออด้วยบุญบารมีองค์เจ้านางเนาะองค์เจ้านางฟังหลวงองค์เจ้านางองค์ปู่พญานาคเออได้นำผ้าอืมร่างเพิ่งมาได้ร่วมทางแล้วลูกเด้อได้คุดนำบอได้ก่อชาราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองถึงวาระนาทีอืมเฮ็ดไปแล้วยืมเอ้ยเนาะ
ครับปู่
ได้ตัวไหนก็ยืมได้สองสี่สามสองสามสี่ยืม
สองสี่สามครับปู่
สองสี่สาม
ครับ
คือสามบ่เหมือนอยู่
บ่แม่นแม่นบ่ปู่
สองสามก็จะถูกอืม
สองสามจั่งจะถูก
เข้าใจโอเคตามปลูกเนาะ
สาธุ สาธุปู่
เออสำหรับบารมีเมื่อพูดเคยสั่งเนาะมหาเจดีย์ก็สิบเก้าใช่ไหมองค์ปู่พญานาคก็คงจะสิบเก้าเหมือนเดิม
ครับปู่ สาธุสาธุปู่เข้าใจครับ
อุ้ยเข้าใจเนาะลูกเนาะเอาว่าก็นี่ไรจะว่าไรใหญ่ห้างว่าไปได้ไม่ได้ภายในคือคือไอ้หลงมักน่าชัง <laughs> พ่อก็จะพาลูกหลานมารำถวายบวงสรวงองค์ปู่พญานาคเนาะ
ครับปู่
องค์ปู่อนันตาองค์ปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่เราอืมไม่คู่บ่ได้รู้มาก่อนดอกอีพอไก่รู้ได้พอเธอถึงมาหอดมันบ่ได้งานนี่แหละขี่รถมาเลยแหละเรื่อง
ครับปู่
เออเอาให้ค่าเติมน้ำมันก็ได้พ่อบ่เสียกำลังใจชิปเกตมือแรงเลย
มื้อแลงสิบเจ็ดติปู่
เอาชิปเกตฟันทุ่งเลยเรื่อง
ครับปู่
ดันทุ่งขาดมือกุยกุย <laughs> เอาแค่นี้เนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกหลานมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญทุกๆคนนะลูกนะ
สาธุ สาธุปู่
มารวมเฮ็ดรวมสร้างเด้อปู่เด้อ ทำบุญหลายสายงานครับ วันที่หนึ่งก็ให้มันเข้าตามปู่ตาบอกนี่ล่ะสิบเก้าหนึ่งเก้านั่นล่ะเนาะ
สาธุ สาธุครับ
นาคน้อยสิมารำถวาย
อืม ครับ สวัสดีครับ แอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปใดไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ครับแม่ครูหอมหวนนะครับกับพาลูกศิษย์ลูกหาครับมาวัดแก้วสว่างครับอยู่ทั้งอำเภอกุดจับเนาะครับเนาะครับอำเภอกุดจับครับผมได้มาจุดธูปคารวะองค์ปู่อนันตนาคราชครับที่จะกำลังจะสร้างขึ้นครับนี่เห็นเป็นรูปทรงเลยครับก็คือสิบ สิบเอ็ดเศียร
ค่ะ
เสียง
ครับอ่าสิบเอ็ดเศียรเนาะครับเนาะครับสิบเอ็ดเศียรครับที่อ่าทั้งพระเจ้าอาวาสเพิ่นกำลังจะเฮ็ดจะสร้างครับ อ่าคันมีโชคมีวาสนานะครับอ่าก็แม่ครูคือกล่าวไว้ครับสิพาลูกศิษย์ลูกหา หรือว่า เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศครับงวดนี้
ค่ะ
ครับคันหกล้านแตก ครับคันแม่ครูหกล้านแตกเนาะครับเนาะสีน้ำต้นผาป่าครับมารวมเฮ็ดรวมสร้างกับทางวัด ครับผมเพราะว่าอ่าปู่อนันตะคือครับเป็นองค์ใหญ่เนาะครับอยู่ทางวัดบ้านแมดบ้านเมือดครับที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างครับอ่าเจ็ดเศียรสองพระองค์ครับอ่าก็สร้างเสร็จไปแล้วครับความยาวองค์ละห้าสิบเมตร ครับอ่า แต่ว่าอยู่นี่เป็นสิบเอ็ดเศียรแตงโม
ค่ะ
ครับเป็นสิบเอ็ดเศียรที่อ่าแม่ครูเพิ่นบนบานศาลกล่าวไว้
ค่ะ
คันงวดนี้คันแม่ครูมีโชคหกล้านแตก ครับสิพาลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะนำต้นผาป่าครับมาถวายทั้งวัดอ่าเพื่อร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่ครับอนันตอนันตนาคราชครับสิบเอ็ดเศียร ครับผมงวดที่แล้วครับแม่ครูได้ห้าล้านแตกเนาะครับเนาะงวดนี้อ่าแม่ครูตั้งจิตอธิษฐานขอหกล้านแตกเพราะว่างวดเมื่อกี้ห้าล้านแตกก็คือแนวเฮ็ดแนวใจก็หลายอย่าง
ค่ะ
ครับงวดนี้ครับแม่ครูขออีกครับขอบุญบารมีองค์จะปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวแล้วก็องค์แม่ครูครับคันมีโชคมีวาสนาได้เฮ็ดได้สร้างอ่า อ่าปู่อนันตนาคราชสิบเอ็ดเศียรนี้
ค่ะ
ครับขอให้งวดนี้เขาครับปู่ก็ให้ สิบเก้าแตงโมครับให้หนึ่งเก้าด้วยครับเด้อให้สิบเก้า
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าเลขธูปที่แม่ครูจุดปู่ก็ว่ามันหลายรางวัล
ค่ะ มีหลายรางวัลเนาะค่ะ
ครับ
เราพินิจพิจารณาเบิ่ง
สอง สี่สาม
ค่ะ
สามสี่ปู่ว่าบ่แม่น
ค่ะ
คันแม่นแม่นสามอ่าแม่นสองสามเด้อยิ้มเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ่ะเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะถูกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับมื้อแลง ครับปู่ให้ค่าน้ำมัน อ่าค่าน้ำมันที่มานี่
ค่ะ
ครับก็คือสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ดนี่อาจจะเป็นของวันที่หนึ่งก็ได้เด้อแตงโม
ค่ะ
ครับเพราะว่าปู่ให้สิบเจ็ด ครับคำว่าสิบเจ็ดอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่านั่นแม่นบ่แตงโม ครับผมอ่าแตงโมมียังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะ เราก็พิจารณาคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ
ครับ
ตัวเลขตัวเบอร์ค่ะ มีความเสี่ยงเนาะค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเพราะว่าทางช่องก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม
ค่ะการตัดสินใจก็อยู่กับพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมเข้ามาติดตามค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับตัวเลขที่แม่ครูมาจุดธูปหรือว่าปู่ตาครับประท่านโชค
ค่ะ โชคให้
ให้อยู่กับนาอ่าปู่อนันตนาคราชสิบเอ็ดเศียร
ค่ะ
ครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเฮาก็ตั้งจิตภาวนาซอยแม่ครูเฮานำ
ค่ะ
ครับอ่าแม่ครูได้ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้คือกัน
ค่ะ
ครับก็ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันคือกันครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ครับให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันอ่าแอดกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ